สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตรงจุดตัดบ้านบางลี่นะครับ อยู่ระหว่างสถานีบ้านกล้วยกับสถานีราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ ด่วนพิเศษที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านกล้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ หลีกกับ รถธรรมดานะครับ ขบวนที่สองห้าสี่นะครับ ตอนแรก ขบวนสามหนึ่งก็ทำเวลาดีนะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ ล่าช้าไปเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ต้องจอดรอ ธรรมดาสองห้าสี่นะครับ ฮิตาชิสี่ห้าสองสองนะครับ โอ้เขาโค้งสวยงามจริงๆครับ ตรงบ้านบางลี่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ